มาเปิดกล้องก่อน เดี๋ยวมา ยืนตรงนี้น้องขยับเข้ามา สวย 1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยววันนี้มาเล่นเกมกัน ตีของเนี้ยห้ามหนีไปไหนนะเฮ้ยห้ามเข้าหมายลับนะ ลูกบ้านอยู่แถวนี้ด้วยถ้าเข้าหมายลับได้ไหมแต่ต้องพาพวกพี่เข้าไปด้วย ปลาช่อนวิดพื้น10 ที ชะโด20ช่อนใหญ่30ชะโดใหญ่30
โอเค
รู้เรื่องใครได้ปุ๊บขับรถหาเลยนะรู้เรื่องไป สวัสดีครับ ได้ยัง
ยังเลย
โอ้ยังเลยเหรอ หายแล้วกัดลงยัง
กัดดู
กัดไปกี่ทีแล้ว
2 ทีตัวไม่ใหญ่อะ
นะกัด2 ทีแล้ว
ตัวไม่ตัวเล็ก
เรียบร้อยครับผมแต้มแรก ไปเอาไอ้พวกนั้นวิดพื้นจึงก่อน ไป ฝากเรื่องกับไปยังวริกูด แม่ กินเอ็มร้อยครับซะด้วยแหมเหมือนรู้เลยกินอะไรเนี่ย
พักกินน้ำแป๊บเดียว
เรดดี้อ่ะ
เรดดี้
โอ้โหพี่โอ๊ตกินอะไร โอ้โห ฟิตน่าดูนี่ มาคนละ10 ทีอ่ะเร็วลงเร็วเร็วเร็วมาคู่กันมาคู่กัน แหมอย่างนี้หวานเจี๊ยบ นี่อยู่วิดพื้นก่อนเลยนี่คู่กันนี่เร็วๆคนละ10พอ
กี่ทีนะ โคตรแต่เช้าเลย
มาเร็วๆพี่โอ๊ตเร็วโอ้ยคู่น้องมัน ทำเลยมันพร้อมๆกัน เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มึงวิทย์ไม่รอคนแก่เลย <laughs> เป็นไงแขนไงยังได้เหรอ
โอ้ย
นี่แขนยังไงละ เดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวเจออีก อร่อย ตัวนึงเนี่ย โอ้ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมา
ไปรออยู่ตรงโค้งเนี่ย
แหมโค้งไหนตัวเล็กบอกกันดิไปหาเขามาจริงไหม
ผมหาสองแยกสามแยกเลยครับ
โอ้แอบไปไหนมา
ร้านข้าวตรงเนี้ยโค้งอ่ะที่มีร้านข้าวแล้วก็โค้งใช่ป่ะโค้ง้ซ้ายแล้วก็นี่จะข้ามสะพานอ่ะ
แอบไปไหนมา โอ บอกให้ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่เดี๋ยวฝานี่
ตรงไหน
แหมทำเป็นงงวิดพื้นก่อน
โอ้
มาวิดพื้นก่อน
ยังจะเอาอีก
มาวิดพื้นก่อน มาถือ
ได้ครับ โอ้ตายแล้ว
นู่นท้ายรถนู่นโล่งๆ
โล่งๆเลยครับ ตายแล้วตัวเล็กยังจะเอา
เร็วเดี๋ยวรถมาเอายัง
พร้อมกันนะครับ หนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหนายเอกวิทย์
เฮ้ยพี่โอ๊ตครบป่ะวะ
นายเอกวิทย์ไม่รอเลย
เฮ้ยพี่โอ๊ตครบป่ะวะ
น่าจะขาดหน่อยหนึ่งครับ
โอ้ยพี่โอ๊ตไม่ได้
ครบไปครบ
เออใครอีกที
สองทีครับ
เออโอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยกล้องดับนะเอกนายเอกกล้องดับ
หนึ่ง สองโอ้ตาย โอ้โห งอแงจัดเลยโหแสบด้วยหนีตลอด ไหนโอ้ยเหี้ยแล้วไอ้สัตว์ใส่โลด้วย โชว์กล้อง พูดเด็ดไปยังไม่ได้พูด
ไปยางเวลิโก้ครับ
เต็มคอ
แผลสวย
เฮียวุ่นวายแล้วสัตว์แทนที่จะซ้อมเขาวันนี้โดนน้องซ้อมแล้วไอ้สัตว์ ปากันกี่ทีแล้วนะ3 ทีแล้วมาโดน10 ทีนี่ก่อน
โดนช่องไหนมา โดนหน้าเลยครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เลยนะเอกไปนิด
ไอ้ตรงต้นมะม่วงนะป่ะ
เลยนะเอกไปหน่อยครับมันจะเป็น
ไม่ใช่ ตรงโค้งอะ
อ๋อในช่องที่เป็นเข้าไปในบ้านคนหน้านะ
ไม่ใช่วันนี้เหอะไม่ต้องรู้หรอกวันนี้ไม่ต้องทำเป็นรู้หมายอะมาคู่นี่ โอ้
40 ทีเลย
10 ที10 ทีอ้าว1 2 3
1 2 3 1 2 3
1 2 3
4 5
4 5 6 7 8 9 10 20แล้วกูเรากี่ทีแล้ว30
6
30ไอ้เหี้ยฟักยาดมแล้วไอ้ตัวเล็กเรากี่ที10 ที
10 ทีครับผม
รู้เรื่องไปเรื่องต่อนะโน้ต
นี่ครับ เรามาเพื่อสิ่งนี้ครับผม
วุ่นวายแล้วไอ้สัตว์ วุ่นวายแล้วไอ้สัตว์
งานงอกแน่วันนี้ อากาศแบบนี้
นี่ไอ้เหี้ยคุยหายเมื่อกี้โดน30ยืนดมยาดมไอ้เหี้ย
สายยางนะครับดู
นี่ มา กันเงี้ยวอ่ะโอ้โหไม่อยากจะพูดกูก็โดนชะโดเหมือนกัน
เท่าไหร่นะ
20เลยไอ้สัตว์เอาละนะ
เอาครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
20 โอเคโอเคครับพอ
เฮ้ยไม่ได้ต้องเล่นให้ครบ โอ้ยเหี้ยแย่เว้ย กูโดนเท่าไหร่วะเนี่ย มึงเท่าไหร่นะ
ผม30
กูโดน40มั้ง ใช่วะ ไอ้เหี้ยโดนแซงแล้วเว้ยเหี้ย เอาอีกแล้วไปเฝ้าชูโดมาอีกแล้วไอ้เหี้ยวุ่นวายแล้วมึง
คนที่สองครับ
นี่
ปลายยางไม่ได้กูดครับผม โหดจริงๆแต้มที่สองครับผม
มาแล้ว
นี่คุยหวายเลยเหี้ยไม่เหมือนตอนแรกอะไอ้สัตว์นั่งหน้าซิดเลย
ใช่พี่ โอ้โหทางนี้เห็นวัดชัดๆเลย
วัดชัดๆ ไม่ไหวแล้วล่ะ เอา
เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20
โอ้สุดยอด
เยอะเลยนานมันเหนื่อยมาก
ผมก็เริ่มหมดแล้วเนี่ย
กูหมดนานแล้วล่ะ กูหมดไปแล้ว60มึงเท่าไหร่เนี่ย
50ครับ
ผมน่าจะ50
ไปถึง
ถึงมา40
นี่สิ ไอ้เหี้ยไปมากูเยอะกว่าคนอื่นแล้วเนี่ย เรียบร้อยตีโต้อีกหนึ่งแต้มครับผม กลับไปยังเวลิกู้นะครับผมตีโต้อีกหนึ่งแต้มฝากไว้ด้วย ขออนุญาตขอ10 ทีครับผม เตรียมเลยครับเตรียมเลยครับ นับเลยครับ
1 2 3 4 5 6
รู้เรื่องนี่เท่าไหร่แล้วโดนเท่าไหร่แล้ววันนี้
50
60ครับ
โอ้ <laughs> สกอร์ตอนนี้สกอร์เบียดแล้ว สนุกไหมไอ้สัตว์ สนุกไหมไอ้สัตว์มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เพิ่งจะเมื่อกี้
เฮ้ย กูเพิ่งหลุดไปด้วยเมื่อกี้แดกนะแดก เมื่อกี้วัดว่าวไอ้ตวง
กล้าไปเลย
ฮะ
เอกล้างเยื่อไหวนะ
แหนขนาดนี้ ต้องอย่างนี้แหละแหนหนาๆ
โหแล้ว ยังไงบ้างครับปลายางเวเลโก้
ของมันแรงจริงไอเด็กคนนี้ หน้าสั่นดิ เอาดิ
ครับ
แข็งแรงอยู่หาเอา
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมลายยืดเลย
สาม โอเคครับ
แย่จะแย่
แข็งแรง
ไปออกมันจะได้ไม่เน่า
ป่าตายข้างทาง ผ่าท้องซักกันเน่า ที่ของเอกบ้างแล้วชะโด 20 ตีชะโดจ๋า ที่ของเอกบ้างแล้ว ชะโดจ๋ามาแล้วจ้าตัวมันเล็กนะแต่มันร้ายอ่ะมันเป็นชะโด ถึงจะตัวจะเล็กมากเกินแต่มันร้ายนะมันเป็นชะโดเนี่ย แล้วชะโดนี่มีค่า20ด้วยเอ้า เร็วนี่
คือท้าเตรียม
ชอบไงอ่ะชะโด20ไงอ่ะเอ้า โอ้ยเป็นหลักฐานนะ
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20
<laughs> สบายหวานแล้ววันนี้ คะแนนเริ่มตามครับ <laughs> พอมันเริ่มโดนเราเอาคืนบ้างเว้ยมันเริ่มสุมหัวแล้วเว้ย มันเริ่มแบบสุมหัวเชียร์กันโอ๊กอาร์กโอ๊กอาร์กเลยเมื่อกี้ หน้าวัดยังไม่เว้นเลยอ่ะคิดดูแล้วกันมันเหมือนมันแค้นผมมาก ดูมันแค้นผมมาก ดูหน้าอยู่ พี่โอ๊ตหนีแล้ว
หนีครับ ทิ้งผมไว้คนเดียวเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะปิดคลิป จะปิดคลิปคุยกันว่าได้กี่แต้มพี่โอ๊ตหนีกลับบ้านอีกแล้วไม่รู้เป็นไรกลัวไงไม่รู้
น่าจะกลัว
โอ้ยตาย ได้กี่ตัวทั้งหมด
สามครับ
3ปลาช่อนล้วน
ช่อนล้วนเลยครับ
พี่ได้ ชะโดตัวหนึ่งปลาช่อน2พี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตชะโดสอง
ชะโด 2
ใช่
เท่ากับวิดพื้นคนละกี่ทีวะน่ะ
วันนี้ผมโดนไป60
ใช่เหรอ
60หรือ70เลยแหละ
โอ้ยต้องเกินของเฉพาะของพี่อ่ะ ของพี่40แล้วพี่โอ๊ตอีก 40เฮ้ย80
70 เออว่ะ เออว่ะวิจะลืมอ่ะ วิจะลืม
80เอาไอ้กี่ตัวนะ
สาม
3
ใช่
พี่โดน70พี่โอ๊ตจะโดนออกตัวอ่ะ เอาไอ้อีก30เป็น70พี่โดน70พี่โอ๊ตโดนเท่าไหร่วะของพี่40ของเอง30
สอง 30 40 70
อ๋อพี่โอ๊ตโดน70เหมือนกัน
70เหมือนกัน
สรุปใครโดนเยอะสุด เองเหรอ
ผม ปลาเยอะสุดเลยนะ
แล้วจังหวะโดนลูกป๊อกน้อย
ใช่
ไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับวันอาทิตย์